สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยนั่นเองค่ะ และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจนะคะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ส่วนภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรนะคะ เชิญติดตามรับชมค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 ออกปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชน ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง เนื่องจากน้ำระบายไม่ทันนะคะ โดยบูรณาการร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหาร และเทศบาลเมืองมุกดาหารดำเนินการเก็บสิ่งขวางทางน้ำ เปิดช่องระบายน้ำ วางแนวกระสอบทราย เคลื่อนย้ายสิ่งของเพื่อทำความสะอาดบ้าน จนกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ให้ผู้ได้รับผลกระทบสามารถเข้าที่อยู่อาศัยได้โดยเร็ว ณ ชุมชนคำสายทอง ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดตรวจตามนะคะ มาตรการผ่อนคลาย ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผล การปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันระงับยับยั้งโรคโควิด -19 ณ ร้านอาหารในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ